สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้กับผ้ามาศึกษาดูงานครับ มาเบิ่งรถแมคโครของทีมงานเสี่ยเพิ่งครับ พอดีเอาเงินมาจ่ายค่าดินครับ โอ้ มื้อนี้เรียนผู้เดียวได้ตัวนี้ไหม ขุดเองเรียนเองครับ เรียนปากบ่อครับ เรียนมาเทนี่ครับ แต่เรียนมันนะก่อนหน้านี้แหละครับ เรียนเกียร์ทาง เรียนเองเลยครับ มื้อนี้ลูกน้องบ่มี สงสัยเอาบุญครับ ไปพาเบิ่งใกล้ๆ โตโยต้าครับ นี่อ่ะ โอ้ เบิ่งภายใน นั่งผู้เดียวครับ ไม่ผู้ใดนั่งนำเลยคันนี้ คุณเป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำรอบหน้าครับ เลิกเติบหนึ่งอยู่ครับเนี่ย ลุงน้องมาทางไหน
เขาเรียกว่าของคือมันเป็นตำรวจว่า
เพิ่นให้คุณฮอดไสนี่
นั่นแล้ว เอาดินใส่นี่อีกแถวหนึ่งกับพ่อ ใส่นี่แถวหนึ่งก็มันหมด
ไปกู้มันเหมือนปะเตีย
เอาไปกู้มันมา ขอไล่ไปกู้มันนะ อยากไปตะโดนละล่ะ ตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ก่อนผมก็เลยว่าไปซอยกูสักคนหนึ่งนะ งานมันสิหมดพอดี แล้วนี่ก็มันงานมีแต่งานขุดสานะ
โอ้ วันนี้ออกจากนี่ไปใส่เพิ่มวันนี้
ขุดสาอยู่บ้านนครพุ่นละ กลับไปขุดสาให้แม่เกิด ตอนนี้ไปเฮ็ดบ้านนครก่อน งานขุดสา
เอาคือว่าได้ยกเครื่องใหม่มาเตะคันนี้
เอ๊ะ
แมคโครแล้ว
ก็เฮ็ด เอาซื้อมา มันก็เฮ็ด มันก็ได้เฮ็ดใหม่หมด 40,000 กว่า 50,000 พุ่นแล้ว
โอ้
รถซุมนี้มันบ่ค่อยนั่นดอก มาอยู่กับเฮา คันเฮาอยากมันดีเฮาก็เฮ็ดใหม่
แม่นบ่
เออ คือมันบ่ถาวรว่าต้องเป็นนั่นใหม่ดอก ต้องเป็นใหม่มาจากเขา
<laughs>
เฮาเฮ็ดไปได้สักพักหนึ่ง เฮามีเงินเฮาก็เฮ็ดใหม่เอานะ
โอ้
เรื่องรถดำมื้อนี้ล่ะ คันเฮาไปซื้อสภาพพอใส่แหน่เฮาก็เอานะ
เอา คันนั้นคือขวดหลายเดี๋ยวหันนี่ ช่วงหันนี่
เออ ไปเปลี่ยนแหวนตัว
ว่า
เปลี่ยนแหวนหมด 8,000
โอ้
เปลี่ยนแหวน มันเปลี่ยนเฮ็ดชาเป็นหยังมัน เพิ่นเฮ็ดอันบาว้าว
ครับ ถอยอยู่บ้าน ขวดมันถอยมันหลายอุบาทเนี่ยเนาะ
แล้วบัดนี้ บ่มีปัญหาแล้วนิ่มบัดหยังมันได้เฮ็ดอยู่ตลอดนั่นล่ะกันรถมัน
รถมันได้ใช้งานตลอดเนาะ
มันได้ใช้งานตลอดงานบ่คืองานแก้ไว้แก้มัน โดนๆจังมีเทื่อนึงอันนี้มันได้มื้อนึงมื้อละหลายเที่ยวยินก็จังหนักตลอดนะบางเทื่องานบ่ดีไอ้ทางบ่ดีจังซี่นะ
แม่นครับ
ก็เลยแต่ว่าคันผู้รักษาดีเป็นเจ้าของรถเองมันก็ทนอยู่
แม่น
มันก็ได้5-6 ปีอยู่
ครับคันแม่นคนรักษาดีก็ทนคักอยู่เด้เนาะ
มันได้5-6 ปีอยู่จังสิได้หลายมันยังสิหลวม หลวมก็ได้เปลี่ยนแต่แหวนซ้ำบ่ได้เปลี่ยนหมดล่างมันบ่ได้เฮ็ดชาบที่ชาบซุมเขาเบียงซุมหยังบ่ได้เฮ็ดนะ
ครับ
แต่ว่า
ปีหน้าไผดินเราสิวางไหนบุเนี่ย สิว่าอยากได้บ่
เราคือบอกหาให้แล้ว
บอกได้ว่า แลกไม่นาไปหามาเลยเด้อมันว่าเฮ้ย เอามาโลดคันมีเงินไปเอาสิเฮ็ดให้ดอก <laughs>
หลายดอกรถนั่นน่ะแต่ปีกายนี่ถืออีหลีปีกายรถถือ
รถเดี๋ยวนี้แฮงมันคนต้องการรถดำหลายคักอยู่ได้ปีนี้ก็ได้
มัน แต่มันใส่แต่ปีกายนี่ได้ของถือแต่ว่าปีมันปีนี้รถดำมันจะขึ้นแน่แล้ว
เนาะ แม่นครับ
มันจะกลับมาขึ้นอีกแล้วปีกายรถลงเป็นแสน รถ
ยังบอกเราอยู่คันเอาให้มันคุ้มโลดเอาให้มันดีโลดมัน จักเราสิได้ราคาส่ำใดบุ
กัน เรามาปรึกษาล่ะเราได้ว่าคันรถใหม่เป็นไดเพิ่นคันรถใหม่มันก็ดีแหล้วแต่ว่าส่งงวดมันบ่ไหวเนาะ
อืม
มันหาส่งงวดบ่ไหวเด้
เอารถนอกเอารถนอกเวงในเพิ่ง
คันรถนอกมือสองก็พอเล่นอยู่คันละ400,000 กว่านี่ 450,000นี่แต่ว่า
เออ
เฮาก็มาปรับปรุงเอารถนอกมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันก็อยากแพงถ้ารถทุนนี้มันก็อยู่ประมาณ300,000
เนี่ย
270,000 280,000คันเฮาหาได้ถูกๆนะเฮาก็มาบำรุงรักษาเอาเฮาก็มาแต่งเอามันก็ได้ใช้เงินเร็ว
อืม แม่น
มันนี่ระหว่างหม้องนี้ล่ะ คันรถนอกเป็นรถที่เขาบิวใหม่เฮ็ดหยังใหม่มานี่
แม่น
ราคา600,000 กว่า 650,000 700,000 นี่ เอามาคันมีงวดมันบ่ไหวเด้
คันมีโอ้มีงวดบ่ทันดอก
คันมีงวดมันบ่ไหวคันบ่มีเงินทางอื่นเข้ามาซอยแล้วพังโตมันหามันนั่นบ่ได้
แม่นครับ
งานก็บ่ใช่ว่ามีตลอดเด้แม่นสิไปเจ้าใดก็อย่า มีงานแค่แบบว่าช่วงนึงแล้วก็หมดแล้วก็มีใหม่จังซี่นะ
แม่นครับ
มีปีนี้ต้องได้แรงงานตลอดระยะ 3 เดือนนี่เกี่ยวเข้ามา
<laughs>
มีงานซุมื้อซุมื้อมีปีนี้แต่ว่าบ่ได้รับงานแพง รับแต่งานรับแต่บ่ก็บ่ถือว่าถูกก็คือว่าเอาให้มันอยู่ได้นะพอเลี้ยงลูกน้อง
แม่น
คันเอาแต่งานเลี้ยงเอาแต่งานแพงหลายบ่ได้เฮ็ด ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆ
ก็บอกเราอยู่ว่าหารถเนี่ยหาเอาให้มันได้เรียนคุ้มก็ได้จังให้มันได้ซ่อมซะดอก
<laughs>
<laughs> หามาเรียนได้ซ่อมเด้อนี่โอ้เต็มที่อยู่เด้เนาะ
ซื้อรถแล้วก็มีเงินสำรองนำจักอย่างขี้ไล่จัก 4-5 หมื่นเพื่อจะซ่อมมันอย่างขี้ไล่น่ะ คันเฮาหมดคักหลายซื้อหมดคักหลายมันได้แล่นหน้าแล่นหลังยืมเด้บาดนี้คันเป็นมานี่เฮาก็บ่รู้จักได้ว่านี่หมดน้อยหมดหลาย
แม่นครับ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับผู้รักษาคือว่านั่นล่ะว่า คันใส่มัน บูเบิกครั้งแรกก็ได้ซ่อมเร็วเนาะ
คันขอดถุงซื้อหลายก็อย่าไปซื้อ อันนี้คือบอกไว้เด้ คันขอดถุงซื้อหลายก็อย่าไปซื้อแต่ว่าคันซื้อแล้วยังมีเงินเหลือ พอได้หมุนเวียนมันนั่นซื้อเลย แล้วก็สภาพการซื้อนี่คือคันซ้ำนี่ก็พอใส่คันซ่อมเป็นอยู่นั่นเฮ็ดเอาเองเป็นอยู่นั่นรถก็บ่ได้ซ่อมหนักหนาเด้คันเฮาสภาพซ้ำนี่ก็บ่ได้ถือว่าซ่อมหนักหนา
เนี่ย ครับ คันนี้เปลี่ยนมาเท่าใดก่อนนี่
ซื้อมาที่แรก ซื้อมา 200,000 กว่า 200,000 220,000 ก็มาเปลี่ยนยาง ยางหลัง ยางหน้า ยางหน้าเปลี่ยนเส้นหนึ่งยางหลังเปลี่ยน4 เส้น แต่ช่วงนี้มันสภาพโหลนมันของเขาเลยนะ คือนั่นแหละถึงบอกว่าเขาก็มีเงินสำรองเพื่อช่วงนี้นะ4-5 หมื่น
แม่นครับ
ยางกีฬายางดีแล้วอื่นมันดีอยู่แล้วมันก็ไปได้มันก็ได้โดนนะ
แต่ว่า เบิ่งรอเบิ่งงบเลาแล้วเราสิงบหลายปานใดซั่นเด้เนี่ย แต่ว่าเราว่าให้หาประมาณแสนแสนเอ้ย300,000ต้นๆเราว่าประมาณนี้ล่ะ
คัน300,000คันมีเงิน300,000ขึ้นไปได้งาม ถือว่าได้สภาพดีรถได้ฮอด120รถนี่120มันอยู่ประมาณ350,000ป่ะแต่ว่าปีไก่เด้ก็ตกว่าปีนี้มันตกเท่าไหร่ตอนนี้อาจจะเป็น400,000อาจจะเป็น400,000กว่าก็เป็นได้แต่ว่า
ครับ
ตอนซื้อรถคันนี้120ไปหาเราเบิ่งนี่คันละ300,000กว่ามันจะสวรรค์นี่ยังนี่
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนเนี่ย
ตัวนี้ซื้อมา220,000นี่
220,000เช็ค ว่าที่แรกว่าอยากได้ล็อกว่าสิหาเบิ่งล็อกกี้ล็อกกี้มันอยู่400,000 500,000นี่มั้งล็อกกี้
นี่คันหนึ่งเขาจะขายอยู่บ้านโนนสูงนี่รถจี้
ตัวหัวเขียวบ่
หัวสีฟ้า ของพ่อใหญ่อ้วนเขาขาย500,000
ทาง ทางโค้งอ่ะแมันบ่
ก็บ่เคยเห็นยังมันจะเกียร์แต่มันแลนดินพอกันเล่าจาขาย
โอ้
เล่าซื้อมาแต่ปีแรกเราก็จาขายเราขายรถไถฟอร์ดไปซื้อเรารถเล่าดีแห้ง รถคันนี้แต่ว่า มาอยู่นำเล่าเราเป็นคนขับรถแห้ง <laughs> รถอยู่รถวาดแต่ไม่รู้ว่าสภาพรถมันจักซ้ำใดนี่ก็เขาปีที่3แล้วเขาอยู่นำเล่านั่นรถคันนั้น
โอ้
ถาม พระเจ้าก็ว่ายังอยู่ว่าซั่นว่า เดี๋ยวไปแล่นน้ำกันนี่แหละว่าซั่นว่า แต่ว่าเราขายเอากำไรเด้ซื้อมาปีแรกเราซื้อมา500,000เราได้ขาย550,000เด้
โอ้
มาปีแรกเราเสียกำไรเด้
บ่ขายขาดทุนตัวเนี่ย <laughs>
เราบ่ขายขาดทุนเด้ รถเราดีตอนรถเราดีอีหลี ยกดำนี่เงื่องเธอเลยเว้นเว้นเว้นแลนนี่แห้งเหยียบปืดปืดรถ175เนาะ
เออ เลยนี่ละว่าสิเอา175ล่ะเอาไปหาเบิ่ง175ล่ะ
ก็เลยตัดสินใจที่แรกว่าจะไปเอาคันของเราล่ะ เฮ้ยขันออกมาก็สิมาเขาไฟแนนซ์ก็สิเป็นหนี้ ก็เลยบ่ไปละบ่ไปเอาดอกพอมีเงินอยู่200,000กว่านะ
ก็
ก็เลยเอาคันนี้เลย
พอดีเลยนะ
เอาคันนี้มาก็แล้วเลยได้หล่ะมาเปลี่ยนแต่ยางก็จบเลย ก็มาเฮ็ดเกียร์เฮ็ดหยังก็เราจะเกียร์ก็หมด5-6,000ว่าหั่นน่ะ แนวอื่นบ่มีแนวในสู้มันเบรกเบิกก็ธรรมดาเฮาเฮ็ดอยู่แล้วเพราะใช้งานดู
ครับ
พวกยางเบรกเบรกแตกคาดแตกก็เป็นเรื่องธรรมดานะแต่ว่าที่เปลี่ยนหนักๆนี่มีอยู่คือเปลี่ยนยางมาทีแรกเกือบหมดเกือบ
แม่นแม่นแม่นครับ
หมื่นกว่าละไปเปลี่ยนยางหมดหมื่นกว่าแต่ก็มาเฮ็ดเกียร์2 เกียร์ก็หมดหมื่นกว่า นี่คือซ่อมจากที่ว่าให้มันแล่นได้น่ะนะ รวมแล้วก็หมดประมาณ 30,000ถึงบอกว่ามีเงินสำรองจัง4-5
โอ้
หมื่น
ครับ
ยังก็บ่เป็นหยังเลยนะสำบายใจได้เลย
เดี๋ยวก็เล่ากันบ่เรื่องเล่า เราอยากได้แตะโดนแล้วรถดำ
หาเบิ่งโลดในเฟซในหยังเขาประกาศขาย
แม่นหลาย
งานเหมือนที่เขาประกาศขาย เก็บเงินไว้เลือกเอาเลยบาดนี้
ช่วงงานมันละเขาเห็นเขาเต้าขายหลายอยู่
เออ หลังจากเดือน 5 ปุ๊บสงกรานต์แล้วปุ๊บเขาเจ้าขายได้บาดนี้ ลงเฟซขายลง
290,000 ครับ รถคันนี้สภาพ โอ้ หัวอยากห่างกระบะอยู่ ปรึกษาไว้ครับ ถ้าเทียได้เอา
เท่เลยขึ้นมันโซ่
ฮะ มาหาเบิ่งรถดำมันเนาะ อันเทียอยากได้
ยัดน้ำมันขนาดนั้นนี่
แม่นบ่
เออ สุดยอดของความประหยัดเลย
จากเบิ่งพ่อเฒ่าก่อน คิดจั่งใด๋แหละพ่อใหญ่ ครับ ว่าคิดอยากได้รถดำอยู่
หาแล่นร่วมเขา บาทนี้คันหนึ่ง
200,000 กว่า 29,000
290,000
ครับ ประมาณนี้แหละคุณว่า มันมีหน้าฤดูกาลมันนำเด้พ่อใหญ่ รถดำเนี่ย หน้าถืกก็ถืกอีหลีเด้อ
ย่ามบ่มีงานแล้ว
เนี่ย บ่มีงานแล้วไปซื้อ
งานแรกมันแพง
มันงานแล้วมันหลาย
เออ คือยามมันจอด ยามบ่มีงาน
ครับ ศึกษาไว้ครับ
เดี๋ยวบางทีเป็นกล้าไปได้เลย
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากช่องรถด่วนอินดี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อขึ้นแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ